ก็กราบสวีดัสสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วให้เจมส์สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอังคารที่ 18 เนาะวันที่ เดือน 4 นะครับก็แป๊บเดียว <laughs> จะหมดเดือน 4 ละคือปีเนี้ยแม่งผ่านไปโคตรเร็วอ่ะเพื่อนเปิดต้นปีปีใหม่มาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ตอนเนี้ยคือผ่านไป 4 เดือนแล้วนะครับเร็วมาก โอเคนะครับผมก็มาอยู่ในเว้นเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะแต่พรุ่งนี้จะมี Meta World ขอโปรโมทก่อนละกันนะครับ พรุ่งเนี้ย Meta World จะเปิดให้เล่นเนาะเดี๋ยวผมน่าจะมาไม่ทำคลิปกระไรนะครับช่วง 10 โมงนะเพราะว่า 10 โมงเนี่ยจะเป็นช่วงที่เกมเปิดพอดีนะครับมันสามารถลงทะเบียนแล้วก็ ดาวน์โหลดได้ประมาณ 6 โมงเช้ามั้งนะเพื่อนๆ ที่เครื่องรางใหม่นะครับจะเป็นหมวกคาร์บอนสวิตช์แล้วก็จะเป็นยานอวกาศดับเบิลวิงนะครับและเป็นจี้ในหลังเนี่ยจะเป็นบอร์ดทาสีกำแพงเหล็กโดนก๊อปปี้การเดียนโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศนะครับการตามหาเนี่ยก็จะใช้เป็นของท่าน A บวกนะ2ชิ้นเหมือนเดิม A เป็น3ชิ้นนะครับเพื่อนำไปแลกเป็น S 1ชิ้นแล้วก็เก็บสะสมนะครับ4ชิ้นเนี่ยจะนำไปแลกจี้ใหม่หรือว่าจี้ในหลังได้ต่อมาครับก็จะเป็น skin Limited Edition นะครับอันนี้ก็เป็น skin ที่ค่อนข้างสวยงามใคร option ของทางด้านเจ้าจี้ แรกเนี่ยไม่ค่อยสวยเนี่ยก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะ ที่ที่เห็นผลนะก็น่าจะเป็นจี้แบบ จี้อื่นนะยกเว้นไอ้จี้เนี่ย บอร์ดทาสีกำแพงเหล็กแค่เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีดำเหมือนเพื่อนค่อนข้างกากเลยอันนี้คือยังแบบเฮ้ยมีเป็นสีเหลืองอันนี้ยังเป็นแบบสีฟ้าใช่ไหม ทั้งสีมันยังค่อนข้างดูดีกว่าเนี่ยไอโล่เนี่ยค่อนข้างเท่เลยนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าเนี่ย ผมว่าน่าจะเท่สุดละไอเนี่ยนะครับโดนก๊อปปี้การ์เดียนนะ ต่อมาครับแสงพิเศษนะครับก็คือจะได้จากการปิดจี้ใหม่2จี้นะครับเป็นแสงคาร์บอนเนาะต่อมาครับซูบูมบ่องแป้งนะครับหลังจากตอนที่ผมเติมเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นซูบูมอีกเลยนะครับไม่เล่นแบบว่าไอ เอาของทางด้านเจ้ารูปเลยเดี๋ยววันนี้จะเล่นนะเพราะว่าจะดองเพชรไว้ต่อนะ ต่อมาครับเป็นเด็กน้อยบาลินะครับอันนี้ใครที่ไม่ทันก็จะมีกิจกรรมเล่นแบบว่าด่านตกปลาเนาะ กิจกรรมการเล่นเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 Tourism Life Triple นะครับเป็นของทางด้าน Triple น่ะจะได้เป็น100เพชรแล้วก็รางวัลเล่นทุก7ครั้งนะครับต่อวันเนาะน่าจะอีเวนต์เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ3วันเหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้แสงวัตถุดิบแสงสว่างเนี่ยคือ S บวกเนี่ย3ชิ้นเลย เอาไปดูของทางจี้ใหม่ทำอะไรได้บ้างนะครับ จี้ใหม่เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มความแม่นยำในการทอยเต๋า 55% บวกคุกกี้อีก 10% นะครับน่าจะเป็นหมวกที่แม่นที่สุดในเกมตอนนี้เนาะก็คือจะเป็นหมวกคุกกี้ที่แบบ 65 เปอร์นะครับ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าโอกาส 65% เลือกหน้าหลังและทอยครับผม อันนี้ถามว่าเหมาะกับ ตัวปัจจุบันผมว่ามันก็มีทอยหน้าหลังแล้วก็จี้ทอยหน้าหลังมันก็เยอะนะ แต่ก็แบบเอาไว้เป็นหมวกก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับถ้ามีอีก skill หนึ่งเนี่ยจะดีกว่านี้แต่แค่นี้ผมว่ามันก็ น่าจะเป็นหมวกที่แม่นแล้วแหละ <laughs> แต่ต้องรอไปดูเล่นสดว่าจะเป็นยังไงนะต่อมาครับยานอวกาศคาร์บอนดับเบิลวิงนะครับก็จะเป็นเมื่อตกแหลมมาของฉันหรือว่าอัปเกรดเนี่ย หรือเมื่อตกเนาะโอกาส 80% ติดตั้งหลุมดำแล้วก็เพิ่มการทอยเต๋า double นะฮะเป็น 32% จากปกติเนี่ยที่จะเพิ่มเป็น 30 นะครับของท่านในเกมตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็น 32 เนาะแล้วก็ทอยเต๋า double 3 ครั้งใน1 turn นะโอกาส 85% ไปไหนก็ได้ตามที่ต้องการเองนะครับก็คือจะเป็นหลุมดำแล้วก็ ทอยเบิลแล้วก็ไปไหนก็ได้ คือจี้เนี่ยจะเป็นจี้ ที่เอาไว้แบบ เล่นกับเจวอนพอได้อยู่นะ แต่สวิตช์ดับเบิลวิงอันเก่าเนี่ยมันก็ดีนะมันก็ดี อันเนี้ยเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ใครที่อยากหาก็สามารถหาได้เลยเนาะ แต่ไปเล่นกับตัวอื่นน่าจะดีกว่านี้นะ ต่อมาครับแผนที่นะครับกัวเพชรนะครับเป็นแผนที่สตรีมเวิร์เนาะ แล้วก็อะไรเนี่ยตามหา spy ที่หายไปในไป อวกาศเหรอแฟนสาวฮีโร่ที่หายไป คืออะไรวะ อันนี้เป็นของขายนะครับตามนี้เลยนะ ผมคัดจมูกนะเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าทำไมเสียงผมขึ้นนะครับ <laughs> ผมรู้เลย นี่แฟนสาวฮีโร่ที่หายไปอวกาศ เดี๋ยวนะขอดูสิ อ๋อ login นะครับจะสุ่มเป็น100เพชรหรือ300นะเฮ้ยได้จี้ด้วยเพื่อนแจกจี้ฟรีแล้วครับแล้วก็เป็นแสง เนี่ยแจก2ชิ้นนะครับการันตี300เพชรแล้วก็การันตีบวก1จี้นะเป็นจี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวการันตี400เพชรดิ แจกเยอะมากเลยช่วงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวขอรับเพชรก่อนแป๊บนึงนะครับ ได้มา400นะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นรูปแบบครอบครัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนก่อนละกัน คือเดี๋ยวจะมีรีวิวจี้นะครับเพราะว่า <laughs> ตอนเนี้ย มีคนแบบเอา ID มาให้ผมรีวิวเยอะขึ้นเนาะแล้วก็ขอบคุณนะครับ อันนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆช่องผมนะจะ10,000 sub แล้วนะครับขอบคุณมากจริงๆนะเพื่อนตอนนี้คือ998นะครับเพื่อนๆอีกประมาณ20คนน่ะก็10,000 sub แล้วนะครับค่อนข้างดีใจมาก <laughs> ต่อมาครับ flash sale นะครับร้านค้า1ดอลที่เปลี่ยนแปลงทุกวันคืออะไรอะตั๋วสุ่มแล้วก็ได้500เพชรเหรอเฮ้ยถือว่าไม่แย่นะ35บาทได้ตั๋วสุ่มแบบว่าคูณ5เนี่ย2ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น500เพชรถือว่าโอเคอยู่35บาทเปลี่ยนทุกวันใช่ไหม ต่อมาครับก็จะเป็นไอ้นี่นะครับร้านค้าการันตีเอบเนาะอยู่ที่69บาท 1.99 นะครับเรทอัตราการสุ่มเวนนี้มาดูกันนะA บวกเนี่ย 1.150 นะครับ A เนี่ย 2.9 นะครับประมาณนี้เลยเพื่อนถามว่าเรทแย่ไหมก็ไม่ได้แย่อะไรปกติเหมือนเรททั่วไปนะเพราะว่าใช้4ชิ้นไงก็เลยเป็น 1.1 นะ ผมว่าเทศกาลอมดาวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะมานะก็แต่ดองอมดาวไว้แล้วกันนะใครที่อยากจะแบบเฮ้ยเกิดมีการ์ดตำนานมาขายใครที่เป็นสายฟรีอ่ะผมบอกเลยว่าสายฟรีในสมัยเนี่ยสามารถมีการ์ดตำนานตัวละครแล้วก็มีคอสตูมตัวละครได้แต่ก็ต้องรอเลยหลังประมาณแบบรอแบบนานกว่าคนอื่นประมาณ 3-4 เดือนเลยนะครับถึงจะมีนะ ถ้าใครที่แบบเฮ้ยยังแบบชอบเล่นตัวละครนี้อยู่ถ้ามันมาในอมดาวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เหมือนกับกายอาเลยนะดองอมดาวไว้ดีกว่านะครับสายฟรีนะ ต่อมาครับก็จะเป็นพิเศษนะครับอันนี้เป็นแสงอะไรอะแสงท็อปเหรอ เรียก2อย่างอันนี้ก็จะเป็นแสงเกียรติยศนะครับมีล็อกค่าบันทายที่ถูกคูณด้วยการันตี35 เปอร์ใช่ไหม 4.9 150 บาท ซื้อได้2ชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกบาศก์แบบเลือดที่ดีที่สุดนะ 30 ดอลนะครับ แล้วก็เป็นอะไรไม่มีแล้ว <laughs> หมดละ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันดีกว่าเพื่อน ร้านค้า flash sale นะ ว่ามันจะมาขายแบบทุกวันเป็นแบบไหนนะฮะ ผมว่าจบนี้ผมต้องไปล้างจมูกนิดนึงนะ เริ่มแบบว่าหายใจคล่องขึ้นแล้ว เมื่อกี้นี้คือสูดยาดม <laughs> เดี๋ยวนะ เชื้อคาร์บอน อ๋อ นี่เป็น skin นะฮะ ขอดูร้านค้าหน่อยดิ แล้วค่าผ่านทางการันตี 35% มา ป้องกันมาครับย้าย 40 เปอร์ คืออะไรอะ คือดูดเหรอ ไหนๆขอดูแสงสิ มันจะมีบอกเปล่าวะว่ามันจะมาขายเป็นอะไรบ้าง ไม่เห็นมีเลย หรือว่าผมหาไม่เจอวะ ตาถั่วไหมเนี่ย เหมือนจะเปลี่ยนทุกวันนะครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเอาอะไรมาขายไง ประเด็นอะ ขออนุญาตไปดูใหม่ไปนึงนะครับ ร้านค้าเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีนี่ด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นจี้แพลตินัมนะ ใครที่อยากสุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นจี้เครื่องรางล้มละลาย จี้เครื่องรางแบบวิตเตอรี่นะครับ ส่วนแสงเนี่ยก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมได้พูดไปนะ การันตีนะครับ เราข้ามมาท้ายถูกคูณ ใครที่แบบรีไม่ได้ในเว้นนั้นอ่ะ ก็สามารถมาซื้อได้ในเว้นนี้เนาะ แต่ผมคิดว่าเว้นที่แบบมันแจกจี้เหมือนไอตอนที่มันเติม 35 บาท skin แล้วก็ไปแลกจี้อ่ะคุ้มเว้ย อันนั้นนะผมชอบมาก แล้วนี่คือจะเป็น skin นะครับเพื่อนๆ เว้นนี้ไม่แถม skin นะ 35 บาทได้ skin เดียวนะครับ ส่วนใครที่มีเงินนะครับ ก็มีเพชรอะสามารถซื้อได้เลยอยู่ที่ 2,000 เพชรนะครับเพื่อนๆ 1,900 นะ และที่เหลือนะก็เป็นแพ็คต่างๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลาไปด้วยลูกบาศก์ครอบครัวแล้วกัน เพราะว่าเว้นเนี่ย คือถามว่ามันน่าทำไหม ไม่รู้เหมือนกัน ลูกบาศก์ครอบครัวได้200เพชรอีกแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเก็บรอบ แล้วก็เก็บกุญแจต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ยังไงค่อยว่ากันในไลฟ์เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละ บ๊ายบายนะครับ น่าจะอัปเดตหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยล่วงหน้าในณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม